ทางมุสลิมใช่ไหมคะก็เลยมีนโยบายที่จะเปลี่ยนแปลงเขต เขตชุมชนเจดีย์ยอดทองบางส่วนกับเขตชุมชนราชพฤกษ์บางส่วน แล้วก็มาจัดตั้งเป็นชุมชน อ่าสะพานสูงนะคะทีนี้วันนี้เรามารับฟังความคิดเห็นประชาชนว่าคือคือพูดง่ายๆว่าชาวบ้านที่เขาจะสแกน สแกน คิว อาร์ code แล้วก็ตอบผ่าน Google Form ไม่ได้แล้วก็เราก็มีแบบให้ หรือไม่อีกทีนึงก็คนที่เขามีสมาร์ทโฟนเขาก็สแกน คิว อาร์ code เขาอยากจะตอบตอนไหนก็ได้อะไรประมาณเนี้ยมีเบอร์เราจะแจกแบบฟอร์มให้เขา แบบแบบ
ก็งั้นเราต้องขอ
น้องๆก็เตรียมมา
เราก็ต้องขอความร่วมมือเขา
ขอความร่วมมือเขาในการแสดงความคิดเห็นนิดนึงว่าเขาเห็นด้วยมีประมาณกี่ครัวเรือนนะหนูที่จะตั้งขึ้นใหม่เนี่ย
ให้เขาตอบรับเราอะไรเงี้ย อ่า สองร้อยค่ะ
ประมาณสองร้อยแต่ว่าแบบฟอร์ม
ได้เลย
ได้ใช่ไหมคะ มีทีกันนี้ไม่ให้เนาะ
จ้าจ้า
โอเค
คืออยาก ไม่มีกำหนดนะ จ้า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 
ขอบคุณนะคะ สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเทศบาลนครพิษณุโลกทุกท่านนะคะเสียงที่ท่านได้รับฟังอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นหน่วยรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ของอ่าเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะวันนี้นะคะมีเรื่องราวนะคะที่จะมาขอความคิดเห็นขอข้อเสนอแนะนะคะจากพี่น้องในชุมชนนะคะ เนื่องด้วยเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะมีนโยบาย ในการที่จะมีการจัดตั้งชุมชนขึ้นใหม่นะคะโดยแยกจากพื้นที่ชุมชนเจดีย์ยอดทองและชุมชนราชพฤกษ์นะคะบางส่วนนะคะแล้วก็มีการจัดตั้งชุมชนขึ้นใหม่โดยใช้ชื่อชุมชนว่าชุมชนสะพานสูงนะคะซึ่งตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาลพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะกำหนดนะคะให้การจัดตั้งชุมชนใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ชุมชนนั้นจะต้องเปิดให้มีการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในชุมชนด้วยนะคะในวันนี้นะคะเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะโดยจะมีเจ้าหน้าที่จากกองสวัสดิการสังคมนะคะแล้วก็ท่านสมาชิกสภาเทศบาลเทศบาลนครพิษณุโลกแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือท่านรองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกท่านรองปิยนาถสิริเจริญพันธ์วันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ของเราก็จะมาเคาะประตูบ้านนะคะมาเชิญชวนให้สมาชิกในชุมชนซึ่งเราจะจัดตั้งขึ้นใหม่ที่ใช้ชื่อชุมชนว่าชุมชนสะพานสูงเนี่ยได้ร่วมแสดงความคิดเห็นว่าอาณาเขตพื้นที่ชุมชนที่เรามีการเปลี่ยนแปลงจากชุมชนเจดีย์ยอดทองและชุมชนราชพฤกษ์นั้นพี่น้องในชุมชนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะโดยช่องทางในการแสดงความคิดเห็นนั้นในวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครพิษณุโลกก็จะมีแบบ ฟอร์มในการแสดงความคิดเห็นให้กับท่านเนาะนะคะวันนี้อ่านดูแล้วอาจจะยังไม่ เข้าใจหรืออาจจะขอเอาเก็บไว้นะคะในการพิจารณาก่อนก็ได้นะคะและเทศบาลก็จะกลับมารับแบบนะคะแสดงความคิดเห็นจากท่านนะคะขอเวลาเป็นภายในวันศุกร์นะคะเราก็จะมาเก็บแบบสอบถามของท่านหรือท่านที่สะดวกนะคะในช่องทางของการที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราแจกแบบให้นะคะในการท่านสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ตอบไปในแบบฟอร์มของ Google Form ก็ได้นะคะคือโดยท่านไม่ต้องนำแบบการแสดงความคิดเห็นนั้นเข้าไปส่งที่เทศบาลนะคะจะมีเจ้าหน้าที่นะคะจากเทศบาลนครพิษณุโลกเดินนะคะขออนุญาตว่าวันนี้เราใช้วิธีการเดินนะคะแล้วก็จะมีรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ของทางเทศบาลนั้นนะคะประกาศนะคะนำไปด้วยนะคะก็อยากจะให้พี่น้อง ที่จะต้องจัดตั้งชุมชนขึ้นใหม่อยู่ในเขตของชุมชนสะพานสูงนั้นได้มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นนะคะว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในเรื่องอะไรมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรนะคะท่านสามารถที่จะตอบไปในแบบสอบถามได้เนาะนะคะอย่างที่บอกก็คือว่าหลายช่องทางนะคะผ่านทางช่องทางแบบสอบถามโดยตรงที่ทางเจ้าหน้าที่เราไปแจกหรือจะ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 ตอบผ่าน คิว อาร์ Code ผ่าน Google Form มาก็ได้หรือถ้าหากว่า จะโทรนะคะไปแจ้งโดยตรงนะคะที่กองสวัสดิการสังคมก็ได้เราจะมีเบอร์โทรศัพท์แจกไปในแบบแสดงความคิดเห็นให้กับทุกท่านนะคะก็ขออนุญาตว่าครัวเรือนหนึ่งหลังคาเรือนหนึ่งเราก็จะแจกแบบฟอร์มไปให้หนึ่งแบบเนาะประมาณนี้นะคะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้รับทราบค่ะ
การปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของเทศบาลและเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาท้องถิ่นเป็นสำคัญ ทั้งนี้ได้เปลี่ยนแปลงพื้นที่ชุมชนเดิมของชุมชนเจดีย์ยอดทองและชุมชนราชบาลตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยวิธีการต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง การแสดงความคิดเห็นทางไปรษณีย์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า แปด สาม สอง สอง หนึ่ง หก สาม ศูนย์ ต่อ หนึ่ง ศูนย์ แปด โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ ห้า ห้า หัวรับแบบแสดงความคิดเห็นได้ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครพิษณุโลกมีส่วนได้เสียกับการเปลี่ยนแปลงชุมชนและกำหนดเขตพื้นที่ของชุมชนใหม่คือชุมชนสะพานสูง เทศบาลนครพิษณุโลกเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเพื่อประกอบการเปลี่ยนแปลงเขตชุมชนของการการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ทำให้โทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า แปด สาม สอง สอง หนึ่ง หก สาม ศูนย์ ต่อสารสนเทศที่เว็บไซต์ของเทศบาลนครพิษณุโลก
ให้พี่น้องในชุมชนได้แสดงความคิดเห็น ค่ะ ว่าว่าเห็นด้วยกับทางเทศบาลไหมที่เรามีการเปลี่ยนแปลงชุมชนนี้ได้ไหม
ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะรวม วัฒนธรรมประชากรใหม่ แบ่งเขตใหม่เป็นชุมชนสะพานสูง
หลายหลายคน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอกินด้วยได้ไหม
ค่ะยาย
โรงเรียนอะไรลูก
หนูอยู่โรงเรียนอะไรคะ หนูไปโรง เอออยากคนของโรงเรียน อะไรอย่างเรียกไม่ถูก ตรงนี้ สวัสดีค่ะ จากเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะวันนี้มาท่านรองนายก จะมาขอความคิดเห็นพี่น้องว่าเราจะมีการแยกชุมชนขึ้นใหม่ ตรงนี้จะเป็นชุมชนสะพานสูงเทศบาลไหมที่แสดงความคิดเห็น ยังไงช่วยตอบ ค่ะมาจากเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะ จะมาประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้แสดงความคิดเห็นเราจะมีการจัดตั้งชุมชนตรงนี้ขึ้นใหม่เรียกว่าชุมชนสะพานสูงค่ะก็อยากจะทำความคิดเห็นกับพี่น้องประชาชนในชุมชนว่าเห็นด้วยกับเทศบาลไหมเราจะมีแบบการที่จะถ่าย คิว อาร์ โค้ดเนี่ยค่ะท่านค่ะ
ช่วยแบบช่วยตอบนะคะช่วยตอบ
ก็ ช่วยตอบแบบให้ด้วยค่ะว่าท่านเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือมีข้อเสนอแนะอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะแต่อาณาเขตชุมชนอยู่ด้านนี้ค่ะท่านรองค่ะ ว่าเราตัดจากเจดีย์ยอดทองส่วนไหนมาเราตัดจากราชพฤกษ์ส่วนไหนมาค่ะแล้วก็จัดตั้งชุมชนตรงนี้ใหม่เป็นชุมชนสะพานแต่ว่าว่ามันจัดตั้งใหม่แล้วมันมันทิศเหนือทิศใต้อะไรยังไงตัดจากตรงไหนมาประมาณนี้ค่ะ
รบกวนตอบกับแค่นี้เลย
ว่าไงคะ เอาอยู่อยู่อยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะที่มาจากเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะ ก็อยากจะให้ท่านแสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับเทศบาลไหมเพราะว่าถ้าเป็นชุมชนของท่านเองการดูแลการพัฒนามันก็จะแบบเป็นชุมชนเราเองอะเนาะมันก็ไหนของราชพฤกษ์มาตัดจากส่วนไหนจากเจดีย์ยอดทองมาประมาณนี้ค่ะแล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์เราจะมี อยาก โอเค เอ๊ะบ้านนี้กับบ้านนั้นหลังเดียวกันไหม ขึ้นใหม่ เป็นชุมชนสะพานสูงตอนแรกมันจะเป็นชนสะพานสูง
เนี่ยว่าเราตั้งแต่ไหนอะไรเงี้ยขอบเขตเราอยู่ตรงนี้
เราแบ่งเราแบ่งส่วนไหน
ก็มีคนก็มาให้ ปุ๊บแล้วก็จะมี เอ่อ Google Form
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ประธานชุมชนที่ว่าขายก๋วยเตี๋ยวคะเหนือไปกันเลย
ใช่ ขอบเขตขอบเขตชุมชนของท่าน กรรมการชุมชนของเราอะไรเงี้ยจะได้มาดูแลเรา
ค่ะ
นะคะ
คุณน้าจะอาสาตัวเองเป็นกรรมการก็ได้นะคะ
ขอบพระคุณมาก รบกวนช่วยตอบให้
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่